ข้อ 1 ให้เราอ่านค่าจากปุ่มแล้วเปิดปิดไฟ LED แบบ polling และ interrupt เริ่มมาเราก็ต้อง create project ใหม่ก่อน ระหว่างรอโหลด เปิด Proteus รอ New Project บอร์ดก็เลือกเป็น Atmega 328P /PA อันนี้เป็น include avr เอา .io แล้วก็ include util delay ทีนี้เราก็ต่อ ก็จะมี atmega 328P เปิดปิดไฟเราก็ต้องมีปุ่ม มีตัวนี้ แล้วก็มี LED 1 ตัว อันนี้จะให้ตัว LED ต่อกับตัว PD0 แล้วก็ให้ปุ่มต่อกับ PD1 ก็เอาตัวต้านทานมาต่อก่อน อันนี้เป็น 330 แล้วก็ต่อ LED เสร็จแล้วก็เอาปุ่ม ต่อเข้าไป แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ต่อกราว เฮ้ย เฮ้ย ย้ายนิดนึง ทีนี้เริ่มมาเราก็ DDRD เราจะกำหนดให้ตัวพอร์ต 0 เป็น output ใช่ไหม เพราะว่ามันจะต้องออกไปที่ LED ก็ใส่ไปที่พอร์ต D0 เอ้ย คอมเมนต์ เสร็จแล้วเราก็กำหนด initial ค่าแรกของตัวพอร์ต D0 ก็ตอนแรกเราจะให้มันปิดก่อน ก็ให้มันเป็น 0 เอ้ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย มั่วไปหมด พอร์ต D0 ทีนี้ต่อไปเราก็จะกำหนดตัวปุ่ม ตัวปุ่มก็จะต้องเป็น input ที่พอร์ต D1 ส่วน initial ค่าปุ่มตอนแรกเราจะให้มันเป็น 1 เพราะว่าปุ่มถ้าเกิดว่าปุ่มเป็น 1 ก็คือปุ่มยังไม่ถูกกด ถ้าปุ่มเป็น 0 คือปุ่มถูกกด ทีนี้เราก็เขียน while 1 ให้โปรแกรมมันวนลูปทำงานในนี้ ต่อไปเราก็จะเขียนลูป while เพื่อเช็คว่าปุ่มถูกกดหรือยัง ก็คือปุ่มเราจะเป็นตัว pin D เราก็จะเอามา and กับ 1 แบบนี้ ก็คือถ้าเกิดตัวปุ่มถูกกดตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 0 0 and กับ 1 ก็จะได้ 0 ก็จะหลุดลูป while พอหลุดมาเราก็จะ delay นิดหน่อยเพื่อกำจัด noise เสร็จแล้วเราก็ delay เอ้ย เสร็จแล้วเราก็วนลูปตอนปล่อยปุ่ม ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเพิ่มตัวนี้เข้าไป พอปล่อยปุ่มเสร็จเราก็ delay อีกรอบ เสร็จแล้วเราก็จะ toggle ตัวไฟ LED ลองรันดู
ตรงนี้ก็เข้าไปที่ ATmega เลือกโปรแกรมไฟล์
เอา .hex ออกมา รัน กดปุ่ม ไฟติด กดอีกที่ไฟดับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดไฟ LED แบบ polling ต่อไปแบบ interrupt แบบ interrupt ก็สมมุติเราใช้ตัวที่ต่อเหมือนเดิม ก็จะ initial ค่าเหมือนเดิม ก็คือ LED กับ button ก็จะ ตรงนี้จะเหมือนเดิม ทีนี้ต่อไปเซตตัว interrupt ก็จะมีตัว PCICR PCICR ก็คือตัวนี้ เราก็จะ ตัวนี้มันก็จะมี 3 register ก็คือ PCIe 012 มันก็จะเป็นการ enable ของแต่ละตัว <coughs> ก็คือ เนี่ย ตรงเนี้ยที่มันจะมี PCINT อยู่ เราก็ดูว่าของเราอยู่ตรงไหน อันนี้เราจะ enable ที่ตัว PCINT 17 เราก็ดูว่า 17 คืออยู่ในนี้ใช่ไหม 16 ถึง 23 เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่า PCICR แล้วก็ไปเปิดที่ตัว PCIe 2 ต่อไปก็จะเป็นตัว PCMSK PCMSK เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 ตัว 012 ก็เหมือนเดิมตัว 2 มันก็จะมี PCINT 17 เราก็จะไปที่ PCMSK 2 แล้วก็ไป enable interrupt ที่ PCINT 17 17 หรือเปล่า ปุ่มของเราต่อที่ ใช่ ปุ่มของเราต่อที่ PCINT 17 ทีนี้เราก็เปิด interrupt ต่อไปเราจะมาเขียนไอ้ตัว interrupt service routine ก็ ISR ทีนี้เราต้องมาดูที่ตารางของมัน ว่าจะให้มันตอบสนองกับตัวไหน อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นตัว PCINT 2 ก็จะเป็นตัวเซตนี้ มันก็จะชื่อ PCINT 2_vec ข้างในเราก็จะมีคำสั่ง delay แล้วก็รอปุ่มปล่อย เราก๊อปอันนี้มาเลยแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็จะ toggle ปุ่ม อันนี้เราจะปล่อย loop while ทิ้งไว้เฉยๆ ลอง compile ดู อ้าว ไม่ได้ อ๋อ ถ้าเราจะใช้ interrupt เราต้อง include avr interrupt h ชึบ ตอนนี้ไฟก็ติด กดอีกที ไฟดับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นแบบ interrupt